อนาคตของอาเซียนกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ บนเส้นทางรถไฟที่ทอดยาว เชื่อมโยงจีน สปป.ลาว และประเทศไทย นี่ไม่ใช่แค่การเชื่อมโยงทางกายภาพ แต่คือการสร้างเส้นทางทองคำ สถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง จึงได้จัดการประชุมร่วมกับสำนักงานกิจการต่างประเทศของรัฐบาลประชาชนมณฑลยูนนาน โดยมีภาครัฐและเอกชนจากจีน สปป.ลาว และไทย เข้าร่วมประชุมเกือบ 300 คน เพื่อค้นหาวิธีการเสริมสร้างการค้าข้ามพรมแดน อำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว และปรับปรุงประสิทธิภาพโลจิสติกส์ ก่อนที่รถไฟที่เชื่อมทั้ง 3 ประเทศจะแล้วเสร็จในอีก 5 ปีข้างหน้า
สิ่งที่เราอยากจะเห็นในอนาคตที่เกิดขึ้นใน 5 ปีข้างหน้านี่ก็คือ ประการแรกเนี่ยทำอย่างไรที่ระบบขนส่งโลจิสติกของเราเนี่ยจะมีการเตรียมความพร้อมเพื่อจะรองรับในเรื่องของปริมาณสินค้านะครับทั้งที่จะรับมาจากประเทศเพื่อนบ้านและกระจายอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน แล้วก็รวบรวมสินค้าในภาคอีสานเนี่ยส่งกลับไปในประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่เราคิดว่าควรจะต้องรีบจัดทำก็คือประการแรกเนี่ยก็คงต้องหารือกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อกำหนดนโยบายและก็ทิศทางตลอดจนในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ให้ใช้เป็น ศูนย์กลางของระบบโลจิสติกที่อยู่ในภาคอีสานนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยเราต้องอาศัยระบบขนส่งแบบหลายช่องทางนะครับ ประการต่อไปก็คือในเรื่องของการเตรียมศักยภาพของผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติก ซึ่งนี้มีสิ่งสำคัญว่า ผู้ให้การบริการโลจิสติกที่เป็น SME นะครับอาจจะยังมีความเข้าใจและมีศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเตรียมสินค้าผ่านแดนไปสู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับประการต่อไปน่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาระบบข้อมูล ให้ผู้ประกอบการ โลจิสติกและผู้ที่จะต้องการใช้บริการโลจิสติกเนี่ยได้เข้าถึงเพื่อจะทำให้การบริหารข้อมูลและระบบโลจิสติกเนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่ผู้ประกอบการโลจิสติกต้องการมากที่สุดก็คือระบบขนส่งทั้งไปทั้งกลับเนี่ยมีสินค้าเต็มตู้นะครับแล้วก็มีระบบการบริหารการจัดส่งที่มีประสิทธิภาพ
ในมุมมองของภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นด่านหน้าสำคัญที่เชื่อมต่อกับสปป.ลาว พวกเขามีความคาดหวังสูงต่อโครงการรถไฟนี้ และมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่จะตามมาอย่างมหาศาล ซึ่งนอกจากความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การอำนวยความสะดวกด้านพิธีการศุลกากรก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เพื่อให้การขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างราบรื่นและทันเวลา จึงอยากฝากถึงรัฐบาลแก้ไขให้ขั้นตอนต่างๆรวดเร็วขึ้น
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็แค่ค้าขายกับลาว ทีนี้ทางจีนเนี่ยเขามาทำทางรถไฟซึ่งเขาทำเสร็จไปแล้ว ของเราเนี่ยมันยังจากกรุงเทพเนี่ยยังไม่ถึงหนองคายเลย แต่ว่า ปัญหาเรื่องอุปสรรคในเรื่องของการขนส่งมันก็ไม่ใช่ว่า จะไม่มี แต่ก็เล็กน้อยเพราะว่าเรามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงซึ่งจะไปใช้บริการรถไฟได้ที่ลาวที่ของจีนที่เราจะเอาเข้าไปจีนโดยเฉพาะพวกทุเรียน ทีนี้ในพูดถึงว่ามันจะส่งเสริมเรื่องการลงทุนได้ยังไงเนี่ย หลังจากสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เป็นสะพานรถไฟสร้างเสร็จนะคะ แล้วนาทาเราก็จะขยายเป็น CY แล้วก็หนองคายเนี่ยก็อยู่ใน เป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในโครงการ NEEC ซึ่งมีโคราชขอนแก่นอุดรแล้วก็หนองคาย แล้วหนองคายก็ยังเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย ประเด็นก็คือว่าถ้าตรงนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย เราจะกลายเป็นฮับซึ่งสามารถหนองคายจะเป็นฮับที่สามารถกระจายสินค้า ออกไปได้ จากเส้นทางรถไฟเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยถ้าจะส่งไปเส้นทางเนี้ยเราคือฮับแหละ ถามว่ามันจะสร้างโอกาสได้ไหม มันมีแน่นอนเยอะแยะมากมายคือหนองคายเมื่อก่อนลาว
โครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาวไทย คือจิ๊กซอว์สำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มศักยภาพของภูมิภาคนี้ให้สมบูรณ์ การเชื่อมต่อทางรางไม่ใช่แค่เรื่องของการคมนาคม แต่เป็นการสร้างเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ ที่จะทำให้ภาคอีสานกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของไทย และจะกลายเป็นประตูสำคัญสู่การค้าและการลงทุนในระดับอาเซียนอย่างแท้จริง ธีรยุทธ พาบุญถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน